สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่าน คลิปนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีสะเกษแมคโครซิ่งอีกคลิปนะครับ คลิปนี้ก็ จะมาขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับ ไม่ว่าจะ คอมเมนต์หรือว่า กดไลค์ทุกไลค์ทุกเม้นต์ ทุกยอดวิวที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณ จากใจจริงครับ มีคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจเยอะเลยนะครับ แต่ว่ายอดวิว ไม่ค่อยขึ้น ไม่เป็นไรครับ ตราบใดที่ FC ยังให้กำลังใจผมผมสู้ไม่ถอยแน่นอนครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุก ไลค์ทุกยอดวิวครับ แม้ยอดวิวจะน้อยแต่ก็ยังมีคนดูอยู่ ผมก็ไม่หวั่นครับ ก็ทำให้คนที่ดูนั่นแหละดูครับ สวิตช์แตรนี่สำหรับรถใครที่เป็นนะครับที่กดลงไปแล้วมันไม่ค่อยดังนี่ลองทำเหมือนผมดูนะบางทีนี่ตรงกลางนี่มันแข็งครับ มันแข็งแล้วเรากดลงไปมันลงไปไม่ถึง ไอ้สวิตช์แตร นี่ผมถอดนี่มันจะมีน็อตอยู่ข้างหน้าครับ ถอดปลอกนี้ออกเลย นี่ครับถอดปลอกนี้ออกปลอกเขียวๆนี่ ถอดออกปุ๊บจะเห็นสวิตช์แตรอยู่ข้างใน เราก็ทำการหาอะไรหนุนครับหนุนตรงหัวสวิตช์เนี่ย ผมได้ไอ้ เศษปูน ไม่รู้จะอยู่ได้นานไหมแต่ว่าผมก็พยายามบีบบีบบีบ เอาที่มัน ไอ้ลุยๆมันออกหมดครับให้เหลือแต่แข็งๆเลยนะ ก็เอาทิ้งเข้าไปครับ ทิ้งเข้าไปทางนี้แล้วก็สวมเข้าไปปุ๊บก็เขย่าเขย่าด้วย ดันลงไปก็เขย่าเขย่าด้วยพยายามให้มันอย่าให้มันหนีบครับให้มันอยู่ตรงกลางคิดว่านะ เราใส่ไปด้วยก็คิดจินตนาการไปด้วย คิดว่ามันจะไม่หนีบก็ ใส่เข้าไปใกล้จะสุดแล้วก็เขย่าดูได้ยินเสียงก็แก๊กก็แก๊กแสดงว่ามันยังอยู่ ใส่เข้าไปให้มันสุดเลยครับทีนี้ พอใส่สุดแล้วก็ ลองบีบดูครับทีนี้เปิดสวิตช์ บีบแต่ดู ถ้ามีเสียงก็แสดงว่าใช้ได้ สวิตช์ไม่ค่อยเสียหรอกครับ ที่แรกผมนึกว่าสวิตช์มันเสียสวิตช์แต่มันก็ไม่ค่อยเสียนะ ทีแรกผมก็กะว่าจะ ถ้ามันเป็นยังไงข้างใน ก็กะว่าจะเปลี่ยนกะว่าจะบอกเถ้าแก่แล้วก็จะไปซื้อ เถ้าแก่ออกมามันก็เป็นสวิตช์ เอาเข้าไปวางไว้เฉยไม่งั้นก็หาแหวนมาลอง สวิตช์ให้มันขึ้นมาอีกก็ได้ครับสวิตช์ก็วางไว้เฉยๆนะอยู่ในรูนะ เอาแหวนมาลองบาสวิตช์ขึ้นมาอีกก็ได้ไม่ต้องหนุนแบบผมก็ได้ ใช้ได้ครับ มันไม่มีเสียงแต่นี่มันยังไงล่ะ จะบอกให้เขา เถิบอีกหน่อย ก็ไม่ได้ ต้องเปิดประตูตะโกนบอกกันครับ จะบอกให้เขาพอ ก็บอกเขาไม่ได้ครับ ให้สัญญาณมืออย่างเดียวบางทีเขาดูไม่เป็นอย่างนี้ ก็เลย ถอยเกือบชนกันก็มี คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับมาขอบคุณ FC ที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับกดสับกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ